สวัสดีครับผมแตงอีซูซุอยุธยาครับผมวันนี้ครับเลิกดีนะครับจะมาส่งมอบรถให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับลูกค้ากันครับผมสวัสดีครับ
นะครับ
ชื่ออะไรครับผมแนะนำตัวหน่อย
ที่สรายุทธนนินครับ
ครับผมวันนี้มารับรถรุ่นอะไรครับผมสรายุทธ
X Series ครับ
X Series เป็นตัวไหนตัวเตี้ยตัวสูง
ครับ ตัวเตี้ยครับ
ตัวเตี้ย cab เนอะเป็นตัว speed เดี๋ยวเราลงรูปไว้ให้นะครับผมวันนี้เป็นเรามาจากจังหวัดอะไรครับผม
ครับ
มาซื้อรถกับพี่
อยุธยา
อยู่อยุธยาอยู่ทำงานอะไร
โรงงานครับ
เป็นพนักงานโรงงานนะครับผมก็จัดจบตามโปรแม็กซิ่งเลยนะครับแล้วก็โอเค <coughs> ก่อนไปพี่อยากให้สรายุทธแนะนำลูกค้าเพื่อนๆทางบ้านเผื่อมีใครสนใจจะออกรถเงี้ยแนะนำมาซื้อรถกับพี่หน่อยบริการเป็นไง
ก็
ออกได้จริงจบจริงไหมบริการเป็นไง
บริการดีครับ ไอ อายุงาน4 เดือนก็ออกสามารถออกได้ครับ
อ๋อของเรานี่อายุ4 เดือนด้วยใช่ไหม
ครับ
ตามที่ลงโฆษณาไว้เลยก็คือเป็นเคสเนี้ยก็คือเป็นเคสตัวอย่างเลยอายุงานน้องแค่4 เดือนเองนะครับผมอายุก็20 20 21เองมั้งใช่ไหม ประมาณนี้โอเคก็ก่อนไปนะครับผมก็ยังไงฝากผมแตงอีซูซุอยุธยาไว้หนึ่งตัวเลือก ในการซื้อรถอีซูซุป้ายแดงนะครับถ้าลูกค้าสนใจนะครับทางบ้านก็โทรติดต่อสอบถามได้ว่าเขาจะได้รู้ว่าซื้อได้ไม่ได้ยังไงก็ถามกันก่อนได้นะครับผมถ้าไงวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับโอเค